นี่เป็นภาพหอยปังที่นายคำไหมพลหนามแท่งได้เลี้ยงไว้ในบ่อซีเมนต์ที่บ้านคลองม่วงตำบลท่าบุญมีอำเภอเกาะจันทร์จังหวัดชลบุรีซึ่งสามารถเจริญเติบโตและขยายพันธุ์ได้ดีมากโดยนายคำไหมได้กล่าวว่าตนเห็นหอยปังที่อยู่ในธรรมชาติซึ่งก็มีเหลืออยู่ไม่มากนักจึงได้สนใจอยากจะทดลองเลี้ยงขยายพันธุ์ประกอบกับตนเองนั้นมีบ่อซีเมนต์ที่เคยเลี้ยงกบมาก่อนจึงได้นำหอยปังที่หาได้ในธรรมชาติแถวบ้านมาทดลองเลี้ยงปรากฏว่าหอยปังที่นำมาเลี้ยงเพียงไม่กี่ตัวสามารถขยายพันธุ์เพิ่มจำนวนมากขึ้นอย่างรวดเร็วและก็เป็นที่ต้องการของตลาดตนจึงเลี้ยงขยายพันธุ์จนเป็นอาชีพเสริมอีกทางหนึ่งของครอบครัวมาถึงทุกวันนี้โดยการเลี้ยงหอยปังนั้นตนก็ได้นำหอยปังมาปล่อยเลี้ยงรวมกับปลาช่อนปลาไหลที่เลี้ยงไว้ในบ่อซีเมนต์โดยใช้น้ำจากคลองธรรมชาติมาเติมในบ่อในรูปแบบของน้ำระบบหมุนเวียนให้มีการถ่ายเทตลอดเวลาโดยให้หอยปังนั้นได้กินพืชน้ำที่อยู่ในบ่อเป็นอาหารและหลังจากที่หอยปังออกไข่เกาะตามผนังซีเมนต์ก็จะทำการแกะไข่ออกมาทำการเพาะเลี้ยงอนุบาลจนได้ลูกหอยตัวเล็กๆจึงนำกลับมาปล่อยเลี้ยงในบ่อซีเมนต์ส่วนอาหารก็เน้นเป็นจอกแหนและก็ใบพืชที่ตนเองนั้นปลูกไว้ในสวนเกษตรเช่นใบตำลึงใบมะละกอซึ่งหอยปังก็กินใบไม้และก็พืชน้ำได้ดีและก็เจริญเติบโตขยายพันธุ์เพิ่มจำนวนมากขึ้นอย่างต่อเนื่องซึ่งจากที่ตนเองนั้นได้เลี้ยงหอยปังมาถือว่าประสบความสำเร็จเป็นที่น่าพอใจเนื่องจากการเลี้ยงหอยปังใช้ต้นทุนในการเลี้ยงที่น้อยมากแต่สามารถสร้างรายได้อย่างงามทั้งจากการขายไข่ของหอยปังและก็ตัวหอยปังทั้งขายเป็นตัวและก็ขายเป็นกิโลกรัมครับ
ผมก็เลยเห็น หอยปังเนี่ยครับมันอยู่น้ำตามธรรมชาติอ่ามีบ่กี่โตหรอกผมเห็นว่า ปกติมันก็สูญพันธุ์ไปแล้วผมก็เลยจับมาเลี้ยงเบิ่งว่ามันสิพอพันธุ์ได้บ่
อืม
แล้วเอามาใส่บ่อบัดนี้มันก็เลยใหญ่มันเลยออกลูกมามันก็เลยแพร่มาเรื่อยๆผมก็เลยจำเป็นต้องเลี้ยงนะครับ
โอ้ครับครับก็คือก็คือเริ่มต้นคือเอามาจากธรรมชาติไปหาเอาบ่ครับหรือว่าไปซื้อกับพี่น้องแล้วคัดเอา
เอามาทำ ครับก็ไป ไปหาเอาธรรมชาติครับ
หาธรรมชาติครับกับอยู่แถวนี้เนาะ
ครับ
ครับกับแถวแถวบ้านก็ที่มีความเป็นธรรมชาติสูงก็ได้ได้หอยปังมาได้หลายมาได้ปานใดครับที่แรกครับ
เอา โอ้ยได้มาสามสี่ตัวครับใหม่ๆตัวใหญ่มันนะครับ
สามสี่ตัวตัวใหญ่บ่ครับผมกลางๆ ตัวใหญ่เลยบ่ครับ
ครับ
โอ้ครับครับ
เราเอามาเลี้ยงมันเลยขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆวันนี้หมูเห็นหมูก็เลยมาขอซื้อน้ำเลี้ยงก็เลยจำเป็นมากก็เลยได้เลี้ยงมัน
มันมันเป็นตัวผู้ตัวแม่ว่าหอยปังนี่มันแยกตัวผู้ตัวแม่บ่ครับ
ครับครับมันก็มีตัวผู้ตัวแม่ไม่ไม่ก็บ่ฮู้หรอกตัวผู้ตัวแม่ครับ
เอามาเลี้ยงใส่น้ำกัน
ครับ
อ่าเลี้ยงเลี้ยงจังไหนครับหอยปังตอนเอามาที่แรกเลยฮะ
ก็มาปล่อยธรรมดาบ่นี่เราปล่อยลงบ่อไปซื่อๆนี่แหละ
โอ
อ๋อมันเห็นมัน
ลงลงลงไปบ่อที่เขาเลี้ยงปลาไว้
ครับครับเรื่องปลา
ผมผมเห็นในบ่อเดียวกันกับเลี้ยงปลาคอ
ครับ
เพราะผมเห็นปลาปลาลูกคอกอยู่ในหม่องหม่องบ่อเลี้ยงหอยปังนำ
ครับครับ
อ๋อครับครับ
ก็เลี้ยงในบ่อตะภาพบ่อปลาคอนี่แหละเลี้ยงบ่อปลาไหลเนี่ยมันก็มาไข่บัดนี้เห็นไข่มัน ก็แล้วไข่มันมาฟักฟักมันก็เลยได้ออกลูกไปเรื่อยๆนะครับ
ให้เขากินนี่ยังครับตอนเขาออกมาใหม่ๆที่ว่าเก็บเก็บมาจากกรงอ่ะ
อ๋อตอนไม่ไม่ผมก็ให้กินตะไคร่น้ำแต่ในไอ้ไอ้น้ำขางบ่อนะแต่ว่าพักหลังมันนี่รู้จักว่าเขา อ่าต้องการจอกพวกแหนพวกนี้มันกินได้แล้วเอา ใบตำลึงใบมะละกอเนี่ยโยนเนี่ยเขากินเห็นเขากินได้ดีผมก็เลยให้เป็นพวกจอบ
อ๋อหลายอย่าง
อ่า
ครับเริ่มเริ่มแรกนี่ให้เขากินตะไคร่น้ำ
ครับ
บ่บ่มีจอกแหนพอเริ่มแรกมีบ่
บ่บ่มีจอกแหนเลย
อ๋อเรื่องแรกคือประมาณนั้นแหละแต่ว่าเห็นเขาไข่
ครับ อืม
บัดนี้ปรากฏว่าไข่แล้วเขาได้เห็นอย่างเขาว่าครับรู้ว่าเขาเขาตกลงไปขยายพันธุ์เอง
บ่แมนครับเขาก็เจ็บไข่ของเขามา
ครับ
เจ็บไข่เขามาใส่ตะกร้า
ครับ
อ่าว่างให้ฟักอีกที่หนึ่ง
อ๋อเขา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 เอามาฟักต่างหาก
ครับคันเอาไว้ในข่างบ่อให้มันติดได้ตามบ่อตามอันนี้เนี่ยมดเนี่ยมันให้ลงไปกิน
อ๋อครับครับ
เขาก็เลยเอาเก็บไข่เขามามาใส่ตะกร้า
เอามาเพาะต่างหาก
เอามาพอตั้งหากเป็นตัวเล็กแล้วเขาถึงเอาลง
ครับ คือคือให้พ่อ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 เขาออกจากไข่ตกเป็นตัวแล้วเป็นตัวน้อยแล้วเขาจังลงมามาบ่อเดียวกันกับแม่เขานี่พ่อแม่เขาบอกครับหรือว่าหรือว่าแยกแยกบ่อ
ครับ ครับ ครับเอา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 แยกก็ได้หรือว่าลงบ่อพ่อแม่ก็ได้ครับ
อ๋อเพราะว่าเพราะว่ามื้อหาเขาเขากับขยายพันธุ์เขาเองเขาจะเริ่มเติบโตเองแล้วเขาปรับสภาพบ่อจังไงครับหลังจากเลี้ยงมันเพื่อให้เขาเจริญเติบโตได้เร็วขึ้น
ครับครับ คือก็มีการน้ำนะครับ
ผมเห็น ผมเห็นใส่พืชน้ำพืชอย่างน้ำ
ครับครับควบคุมน้ำนะครับ
ควบคุมน้ำ
อืม
ควบควบคุมจังไงครับหมายถึง
น้ำไม่ให้เสียกันนะครับ
อ๋อ ก็ต้องให้น้ำดูๆหรือว่าจังไงครับ
คือ บ่ได้ทายดูหรอกครับมันเป็นสองเดือนสามเดือนก็ทายทีนึงแต่ว่าผมใส่ระบบน้ำเนี่ยมันไหลผ่านซุมือ
อ๋อครับครับ
เพราะว่าคลองหน้าบ้านผมมันมันเป็นคลองน้ำธรรมชาติมากผมก็ได้เอาน้ำ ปั๊มเนี่ยดูดขึ้นมาแล้วก็ให้มันไหลผ่านน้ำส่วนที่เกินมันจะไหลออกของมันซุมือ
ก็คือ ก็คือจอทอ พี วี ซีสูงขึ้นมานะครับแล้วก็ให้น้ำมันไหลลงหม่องทอนบ่ครับ
ครับ ครับครับ
ระยะสูงจากไอ้ไอ้พื้นบ่อจักจักจักเส้น
ก็ประมาณสามสิบเส้นนะครับ
สามสิบเส้นนะครับเนาะแล้วก็พอเกินสามสิบเส้นน้ำก็สิไหลออกจากจากหม่องท่อที่เขาขุดไอ้ที่เขาต่อไว้
ครับ ครับครับครับน้ำส่วนที่เกินครับคือคือจะไหลผ่านแบบนั้นทุกวันน้ำมันก็สิบ่มีเสีย
อ๋อ มันสิบ่เสีย
ครับ
ครับก็เลยก็เลยบ่จำเป็นต้องถ่ายน้ำ
ครับ
รุ่นด่วนยังถ่ายก็ได้
ครับ
อ๋อครับ
พักหลังนี่อาหารผมก็รู้ว่า มันกินจอกกินหยังผมก็เอาพวกจอกพวกอย่างนี่แหละครับมาให้กินเป็นหลัก
เห็นเห็นมีใบไม้ใบใบอย่างนะครับที่เขาให้
ครับที่ใบเป็นพวกใบตำลึงใบมะละกอใบมันมันกินได้เบิดครับโยนไปที่ว่ามันกินได้ผมก็เอาให้มันกินเป็นอาหารหลักมันเลยมันพอมันหลายขึ้นหลายขึ้นก็เลยจำเป็นต้องหาอาหารให้มันครับ
ครับครับ ครับ ครับครับตอนตอนตอนเขาน้อยๆเขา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 ก็กินพวกนี้แหละเนาะครับที่ไหนครับ
ครับครับกินครับครับกินพวกนี้
เขาก็จิไปก้อกินเขาเอง
ครับครับ
บ่บ่ต้องไปเอียงเขาเลย
ครับ
ว่าจะมีพืชน้ำที่ที่ว่าเนี่ยใส่เข้าไปแล้วก็มีมีผักมีหยังใส่เข้าไป
ครับ ครับ ครับครับน่าสนใจนะครับเพราะว่ามัน ต้นทุนแทบเป็นศูนย์
ก็น่าที่ศูนย์อยู่ได้เพราะไปหาเอาน้ำทงไหม <laughs> ไม่ได้ซื้อ
ครับคือมันบ่ได้ซื้อเลยครับ ครับ
อันนี้เขาไม่ได้ซื้อพันธุ์เลย
มาพันก็บ่ได้ซื้ออาหารกินซุมื้อก็บ่ได้ซื้อนะครับ
เพราะว่าเขามีสวนของเขาอยู่แล้ว
ครับคือว่า ใบพืชชนิดไหนที่ว่าเขาโยนลงไปมันกินได้ก็คือเอาให้มันกินได้เลยครับ
แต่ว่าลองผิดลองถืออยู่เอาหาใบใดบ่กินกัน
ก็เอาทีมงานเขาก็ก็บ่ลงแต่ส่วนมากมันบ่ใครเหลือนะครับเอายังไปกินเบิดนะครับมันกินง่ายเลี้ยงง่าย
เออ ตัวใหญ่สุดที่เขาเบิ่งมันมันมันปังมันสิใหญ่ปานใดครับมันหอด
เคยว่านี่มันมันหกตัวโลอะครับ
ปังสองขีดมือตัวนี้
สองขีดครับ
อืมแสดงว่าบักบักเอฟเลยตัวนั้นสองขีดหอยไหม
อ่าครับครับ เคยเคยเทศเบิ่งมีไม่ใช่รู้สึกว่าหกตัวโลนะครับ
อืมครับก็ถือว่าถือว่าบ่ธรรมดาครับครับครับเลี้ยงมาถึงขณะนี้ถือว่าเขาประสบความสำเร็จครับในส่วนในส่วนของหอยปังเขาทางเมืองเลย
ส่วนของหอยปังที่เลี้ยงน้ำกันมาหลายๆผมว่าหอยปังเนี่ยก็ถือว่า น่าสนใจก็
หลายๆอย่าง
ก็ตัวก็ตัวอื่นครับ ที่เปรียบเทียบกับกบกับตะภาพกับปลาคอนี่หอยปังเนี่ยผมว่า
อืม
น่าจะเป็นทาง เลือกที่ดีกว่า
อื
สำหรับหอยปัง
มครับ ครับครับเอาถ้าพี่น้องอยากศึกษาเรียนรู้เพิ่นอยากได้ไข่ไปเพาะอยากได้ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไปขยายไปลองเลี้ยงเบิ่งนะครับเพิ่นเพิ่นสิติดต่อแบบใดจังไดหรือว่าอยากจะถามข้อมูลอาจจะเลี้ยงอยู่แล้วแต่ว่าเอ๊ะของข่อยมันคือบ่ใหญ่คือมันมันสิอย่างยากจังซี่ได้ไหมเพิ่นเพิ่นสิโทรศัพท์สอบถามแบบใดจังไดได้บ่ครับ
อ๋อไอ้ซุมื้อนี่มันง่ายครับมันอยู่ใสมันก็สอบถามกันได้หรือว่าหรือส่งของส่งหยังกันได้ถ้าสมมติว่าอยู่ใกล้ๆก็เขามาเบิ่งเลยนี่เลยก็มาแนะนำกันได้หรือว่าอยู่ไกลก็โทรศัพท์มาสอบถามหรือบอกกันก็ได้ครับ
ครับโทรมาถามเบิ่งก็ได้เนาะครับเนาะบ่มีปัญหาพร้อมให้ข้อมูลทุกอย่างบ่มีบ่มีมุกเม็ดบ่มีปุกปิดหยัง
ครับครับ ครับ บ่มีครับว่าหวงวิชานะครับอยากให้คนเอาไปเลี้ยงหลายๆอยากให้มันขยาย
บ่มีหวงวิชา ครับ ครับครับ
หลายๆนะครับ
คืออยากแบ่งปันมันเถอะ
ครับ
อ๋อครับเพิ่นเพิ่นมีโทรศัพท์สอบถามจังไดครับผม
อ๋อไอ้ ศูนย์หกสาม
ครับ
หนึ่งเก้าหนึ่ง
ครับ
หนึ่งสามสี่หก
อืมครับ
หรือ เฟซบุ๊ก คือคำไหมนะครับ
ครับ
คำไหมพ้นน้ำแทงนะ
ครับ
ครับ
ครับครับอยู่อยู่จังอำเภอ
อยู่
พื้นที่อำเภอใดครับของเขาอยู่
อยู่อำเภอเกาะจันทร์
ครับ
จังหวัดชลบุรีครับ
ครับครับครับโอเคครับขอบคุณหลายๆครับครับผม